สวัสดีค่ะผู้ชายเชนนะข่าวนี้มันเกมสกูลเมนเตอร์ข่าวนี้เรามาทำดาราหรือเปล่า เอาดาราเหรอ ราชานีนั่นไงไปเริ่มกันเลยพูดไม่ชัดหน่อย เราจอดไม่เป็นที่ไม่เป็นทางก็ได้นะ เข้ามาเลย ตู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 เดะ นี่ รถจอดเป็นช่องเลยใครจะได้ กระโดดออกจากนี้เลยดีไหมเนี่ย สภาพเลยนะ เออ แค่ตกใจตะลึงไปหมด ขึ้นไม่ได้ <laughs> ฉันขึ้นไม่ได้ ขอ sorry โอ้โหรถแบบนี้ใครจะไปรับได้ วันนี้ฉันไม่จ่ายตังค์ให้เธอเพราะวันนั้นฉันลืมจ่ายตังค์ให้เธอ อย่างนี้นี่เอง มา ของปัญญา โอ้แต่ฉันไปเรียกมาเลย เรียกชอบมาจ่ายตังค์ให้ดีเลยเอาไป ยำยำยำ เนี่ย เอาสักลูก เนี่ย เนี่ย เออจริงอันนี้ฉันเอาเงินให้เธอแล้วพอดี โอ้ฉันเจ็บ ต้องดู ผู้หญิง อ้าวเธอเธอเธอไม่ได้ซื้อนี่หรอ ไม่ได้ซื้อหรือไง เอ้าลืม ไปก็ไปผิด โอ้ยวันนี้ต้องเอารถไปซ่อม ไหมเนี่ย ถ้า รถไม่พัง ก็ไม่เอาไปซ่อม แต่ถ้ารถพังก็เอาไปซ่อมแม่ ว่าเลย โอ้ my god ทุกคนเรา ทำยังไงดี รถก็ออกจะเร็ว รถออกจะเร็ว แต่รถใหญ่ ก็ออกจะช้า รถใหญ่ออกช้า รถ รถเล็กออกจะเร็วแต่รถใหม่ออกจะช้าหรอ รถใหญ่ออกจะช้า อืมมั่วมั่วมั่วซาบอยู่นั้น ฉันก็อยากรู้นะว่าใครตัวเล็ก กว่า กัน ฉันชอบเลี้ยงหมูตัวนี้มาก จนมันชินกับฉัน แม่ หล่อน ไม่ตั้นมานั้นฉันเหรอ เพราะฉัน ชอบ เลี้ยงมันเข้าใจไหม เออไม่เข้าใจค่ะ เอา เอานั่นด้วย วันนี้อาจหมูจะตกใจตกแล้ว แต่ฉัน วันนี้หมู อาจจะดีใจ แต่เป็นฉัน ฉันจะหา หมูนี้ไปบ้านฉัน บ้านฉันนี่นะ อาจจะสวย และก็งามเลิศบิดปัตทีนี้ <laughs> ขี้เกียจอยู่มากเลย อย่ามาชนรถใหม่ฉันนะโอ้ย อย่าชนอ้า ทำไมฉันก็ต้อง เจอแบบนี้ด้วยฉันก็ต้องหยุดรถ เอ้ย เออไปเลย เนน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 ดินดินเตดินดินเนนเนน โอม นี่ รถฉันออกจากไหน ไม่ฉันออกจากไหน <laughs> ใช่ไหมหมู อูบอูบ อืมเห็นไหมมันบอกว่าใช่ <laughs> ฟัน ฟันภาษาหมูออกไหมเนี่ยหมู ไม่ใช่หมู หมูหมดอืม บ้านใหม่ของฉันประมาณนี้ ง่าย เลย เฮ้ยรถฉัน วันพรุ่งนี้ค่อยไปซ่อมก็ได้ อืม โดไม่โดให้โดนตัวเลยไหม เล่นแต่สิ ให้บูมู นี่เธอรู้ไหม อ๋อมาเป็นแก๊งสามคน โอ้โหมาเป็นหกคนเลยเหรอ นี่รู้ไหมเจ้าหมีหกคน อะไรเหรอฮะ ฉันเนี่ย เลี้ยงหมูตัวนี้ด้วย มันน่ารักโซคิวมาก ฉันพูดภาษาอังกฤษเป็นฟันออกไหมเนี่ยโซคิวก็คือน่ารักใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ฉันจะขึ้นไป สบายตุ้ง มันต้องจ่ายเงินไหมฉันจะเป็นเจ้าของบ้านนี้เนี่ย ไม่ต้องจ่ายก็ได้นะคะโอ้ย ฉันตกใจหมดเลยหมี นี่ฉันเลี้ยงไอ้ตัวนี้มาใหม่เลย มันน่ารักและโซคิวฉันชอบ เลี้ยงได้ไหมเนี่ยเลี้ยงได้นะแต่มาบอกทำไม คุณ นั่นเป็น คนดูแลบ้านหลังนี้ ใช่ไหม เขารัว ดูแลก็ต้องเป็นเธอสิอืม แล้วมาฟันอะไรตอนนี้เนี่ย <coughs> ผม จะไปเที่ยวอย่างนั้น วันพรุ่งนี้หมอโอ้โห น่ารักน่ารักมาแต่เวอ เล่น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  ฉันจะไปซ่อมรถ เข้าใจคำว่าซ่อมซ่อมซ่อมนี่ไหม ฝากดูแลบ้านนี้ให้หน่อยนะฉันจะไปซ่อมรถ ครับครับ โอ้ยซ่อมรถนี่มันทานเยอะมาก โอ้ยทำรถพังก่อนเลยมั้งเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ย เอิมท่าน เฮ้ยรถพังก็ไม่เป็นไร ซ่อมใหม่ก็ได้เออมันต้นพันกว่าบาทแสนก็ อ๋อซ่อมได้ซ่อมได้เออจะแบบนั้นไปเถอะ อ๋อเจ้าของบ้านกันนี่ เงียบยอมอยู่ เลย อืม ไปได้ละ ฉันเป็นคนมีน้ำใจ บริษัทนี้ ซ่อมรถค่ะ ซ่อมได้เร็ว มาก เลย ใช่ค่ะ แหมฉันอยากถามเธอนะ ว่าเธอ ไม่ใช่บู๊ด้วยซ้ำ อ้อเราอยากจะจบคลิปเหมือนกันนะ แต่เราต้องไปที่บ้านก่อน โอ้ ลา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  แค่ จ้าลา สองสองแสน น้องฉันได้สองแสนโอ้โหนอน งั้นมาซื้อของนี่เลยเนี่ย โอ้ไม่รู้เลยทุกคนโอ้ยรถจะพันอีกไหมเนี่ย เอ้ย เอ้ย มาแล้ว รถหน่อย โอ้โหท่านกลับมาได้เร็วมากเลยนะฮอป อืมน่ารักจริงๆ เราจะจบคลิปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะลืมกด subscribe กดติดตามไม่พลาดคลิปมาจากช่อง Namcha Ai Channel ค่ะสำหรับก็บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าคนชอบติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย